สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้นุ่นจะมาเทสสินค้ากันนะคะที่ชื่อว่าอินราเรดเลตตัวนี้นะคะใครที่มีปัญหาหลุมสิวแบบนี้ค่ะเดี๋ยวดูวิดีโอนี้ให้จบนะคะว่าหลังจากนี้ค่ะประมาณ2-3านาทีค่ะหลุมสิวที่เป็นแบบนี้ค่ะจะตื้นขึ้นมาไหมนะคะวิธีการใช้นะคะก็คือเมื่อกี้มันจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นเป็นหลอดแบบนี้นะคะแล้วก็หักหลอดออกมาแล้วก็พอใช้เสร็จก็อีกด้านหนึ่งปิดนะคะเดี๋ยวนุ่นจะบีบทีแล้วลองใช้ให้เรา วิธีการใช้นะคะก็คือให้เราพรมน้ำมาค่ะไปในบริเวณที่เราต้องการทานะคะอันนี้คือน้ําเปล่านะคะเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะคะแล้วก็ทําให้ครีมมาค่ะซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากขึ้นนะคะอันนี้ก็คือน้ำเปล่าทั่วไปเนาะโอเคพอเรามีความชุ่มชื้นตรงผิวตรงนี้แล้วค่ะก็คือบิดครีมออกมานะคะถ้าใช้ครึ่งแก้มแบบนี้ค่ะก็คืออาจจะปริมาณนี้นะคะเยอะนิดนึง แล้วก็วอล์มคีมาค่ะแล้วก็แต้มไปในบริเวณที่เราต้องการให้มันตื้นเลยนะคะอันนี้อาจจะบิบเยอะไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหลังจากนี้ประมาณสองถึงสามนาทีค่ะจะทําให้หลุมจิ๋วที่เราเป็นนะคะตื้นขึ้นมาไหมนะคะอันนี้ใช้ไม่หมดนะคะว่าเราบีบเยอะไปนิดนึงทาแบบนี้ทาให้ทั่วค่ะแต้มแต้มแต้มให้ทั่วนะคะโอเค พอทาเสร็จแล้วค่ะก็คือให้เราเปิดพัดลมมาค่ะเป่าเอาไว้ได้เลยเพื่อเร่งทาให้รีมค่ะแห้งได้เร็วขึ้นนะคะรีมตัวนี้ค่ะทาหนึ่งครั้งเนี่ยจะบล็อกริ้วรอยถึงใต้ตาหลุมสมวะค่ะไว้ได้ประมาณ6-8ชั่วโมงนะคะแล้วแต่สภาพผิวคนแต่ว่าถ้าลูกค้าใช้ต่อเนื่อง3-6เดือนนะคะจะช่วยให้กระชับขึ้นได้ค่ะประมาณ50-8 0เลยนะคะ พี่ท่านนี้จะเป็นหนุ่มสิวตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหนุ่มสิวที่เป็นเนี่ยจะตื้นขึ้นมาไหมนะคะมีผลที่ทําให้หายถาวรได้ค่ะแต่ว่าลูกค้าต้องใช้ต่อเนื่องแล้วก็ช่วงแรกค่ะนุนแนะนานิดนึงก็คือให้เราใช้ก่อนนอนสักประมาณสามถึงสี่วันก่อนเพื่อทําให้ตัวเราเองอะคะ่ะคุ้นเคยกับครีมมากขึ้นก็คือใช้ง่ายขึ้นหรืออะไรง่ายขึ้นนะคะตอนนี้ก็คือเริ่มตื้นขึ้นมาแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราดูไปอีกสักประมาณ ครึ่งนาทีนะคะตอนนี้ก็คือตื้นขึ้นมาเกือบร้อยเปอร์เ็นแล้วนะคะอันนี้คิมยังซึ้ไม่สุดนะคะก็จะเหลือเหลือแท่รอยแดงจากสีอุาา้นะคะ โอเคอันนี้คือตื้นสุดแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเราสังเกตนิดนึงนะคะกล้องเดี๋ยวซูมเข้ามาสังเกตนะคะว่าตรงหลุมจิวที่เป็นนะคะเมื่อกี้จะเป็นเยอะกว่านี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเรื่องเนียนไปแล้วนะคะเนี่ยค่ะถ้าเราสนใจสินค้าตัวนี้ค่ะให้เราติดต่อกับคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับเราได้เลยนะคะ